อยากสร้างสถาปัตย์ที่ทำให้คนทั่วโลกยอมรับอะค่ะ
ผมอยากเขียนวรรณกรรมอะไรพวกนี้ครับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่อยากให้คนไทยเปลี่ยนมุมมองในการมองสถาปัตย์ใหม่ครับ
ผมอยากมีแบบ <coughs> บ้านเจ๋งๆที่เจ๋งกว่าคนอื่นที่แบบต่างประเทศที่ไม่มีแล้วผมมีครับ
อยากจะสร้างตึกแบบไทยๆนะครับให้อยู่ทั่วโลกนะครับ
ผมอยากเปิดออฟฟิศกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ทำก็ทำผลงานด้วยกัน
อยากให้คนต่างประเทศแบบฝรั่งอะไรเงี้ยครับเขาได้รู้ว่าเออประเทศไทยก็เจ๋งครับ
อยากออกแบบตึกสูงอาคารสูงอะค่ะ
ผมอยากให้ตึกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศไทยครับ
นะคะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของน้องๆแล้วค่ะว่าเรียนแล้วจะไปสร้างอะไรนะคะที่จะเป็นการสร้างคุณค่าให้กับตัวน้องเองนะคะแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับประเทศไทยด้วยและคนนี่ก็มีหลากหลายมุมมองนะคะอยากจะสร้างอาคารสูงที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศไทยนะคะบางคนก็บอกว่าอยากจะสร้างสถาปัตยกรรมไทยๆเนี่ยไปเป็นอาคารสำนักงานหรือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นหลากหลายมุมมองทีเดียวแต่ว่ากว่าที่จะก้าวมาเรียนในสายวิชาชีพนี้ได้นะคะต้องถามอาจารย์ต่อค่ะอาจารย์เถินค่ะเด็กๆบางคนบอกว่าความใฝ่ฝันอยากจะเป็นสถาปนิกอยากจะเป็นนักออกแบบจริงๆแล้วคุณสมบัติของน้องๆที่อยากจะเรียนในสายวิชานี้นะคะจะต้องเริ่มต้นจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างต้องเรียนอะไรมาบ้างคะ
ถ้าตอบ ในฐานะประธานสภาเนาะก็บอกว่าเออต้องสเก็ตรูปเป็นนะฮะต้องมีครีเอทีฟต้องแบบสามารถที่จะแก้ปัญหามุมมองในแง่สามมิติในอะไรพวกนี้อันนี้คือฐานนะเขาก็จะมีคำถามอะไรที่แบบเกี่ยวกับสายวิชาชีพนี้อันนี้คือทั่วๆไปยี่สิบห้าสถาบันเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับของรังสิตผมผมไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เพราะมันคือ skill คือทักษะใครฝึกสเก็ตรูปเนี่ยก็คือไปเรียนอะคอร์สหนึ่งเดี๋ยวก็เป็น ใช่ไหมฮะหรือการมีครีเอทีฟเนี่ยหัวสมองเราซีกขวาเรามีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่มันไม่ค่อยได้ใช้งาน เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เหมือนติดกรอบอะต้องใส่ชุดนักศึกษาต้องเรียนหนังสือต้องท่องหนึ่งสองสามเวลาครูถาม
ทุกอย่างเป็นตรรกะ
ตรรกะหมด แต่จริงๆเราไม่เคยถามว่าถ้าเกิดตอบนอกกรอบนี้เนี่ยมันมันผิดด้วยเหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น part นี้เองที่เราปลูกฝังให้เด็กเนี่ยไม่เคยถามเขานอกเหนือจากนี้ถ้าอยู่ตอบอย่างอื่นเนี่ยมันมีมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
ของเราที่นี่เราวัดผลแค่ว่าถามแค่ว่าในใจเรารักที่จะเป็นสถาปนิกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ทุกอย่างมามาเรียนเพิ่มเติมได้
ที่นี่
พรแสวงได้
ใช่เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีใจรักเนี่ยเวลาคนเรารักกันเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างนะพลังของความรักเนี่ยมันขับเคลื่อนให้เราอดหลับอดนอนได้ยืนเฝ้าได้แต่ถ้าไม่รักแล้วยังไงก็ไม่เอา
ยังไงก็ไม่เอา
เออถูกสั่งให้เรียนถูกสั่งให้คิดถูกสั่งให้ทำเนี่ยมันทำได้ประเดี๋ยวประดาวเพราะว่าในหัวสมองเรามีตรรกะเนี่ยมันจะมี limit นะ
ค่ะ
เวลาทำด้วยไม่ได้ใจรักเนี่ยแต่เวลาใจรักเนี่ยมันถึงไหนถึงกันนะอดหลับอดนอนทั้งวันทั้งคืนเนี่ยทำได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ยืนเฝ้าหน้าบ้านฝนตกอะไรเงี้ยนะไปรับไปส่งทุกวันนั่งรถเมล์ทุ่มเทอันนี้ด้วยพลังรักนะ
ทุ่มเท ค่ะ ค่ะ
คณะสถาปัตย์เหมือนกัน คือถ้าเกิดถามก่อนเลยว่ารักที่จะเรียนตรงนี้เปล่านะครับแต่บางทีถ้าพ่อแม่มาเนี่ยแล้วพ่อแม่นั่งลุ้นเนี่ยผมจะถามก่อนว่า
อืม
พ่อแม่อย่าเพิ่งตอบนะ
ค่ะ
น้องเขาอยากเรียนอะไรถ้าน้องเขาบอกเรียนอยากสองจิตสองใจพ่ออยากให้เรียนสถาปัตย์ลูกอยากเรียนแฟชั่นดีไซน์ผมบอกไปเรียนแฟชั่นดีไซน์เลย
เออ เออเอาที่เด็กชอบดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใจเขาไม่ไปเนี่ยมันเรียนไม่ได้
ค่ะ
เพราะจริงๆมันใช้ใช้ ระยะเวลาในการที่จะทำโปรเจกต์นานเหมือนกันคือถ้าใจไม่รักปั๊บไม่อยู่ละ
อืม ค่ะ
นะครับ
อาจจะเลิกกลางคันก็ได้นะคะแต่ว่าอย่างที่เราเห็นบรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นการเรียนการสอนที่อย่างที่อาจารย์บอก
อืม
เราสามารถให้ออกนอกกรอบได้
ครับ
ดูเด็กๆก็ทุกคนสามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้ใช่ไหมคะอย่างนี้อันนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่น้องๆนำมานำเสนอใช่ไหมคะ
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับ <coughs> ของเราที่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติก็คือเรามองว่าไอ้การทำ production เยอะๆใช้เวลานานๆเนี่ย
ค่ะ
มันฝึกอะไรล่ะฝึกที่ความอดทนนะการเป็นสถาปนิกมันต้องอดทนนะจริงๆไม่ใช่
อืม ค่ะ
เราฝึก creative เราฝึก vision เพราะฉะนั้นเขาถูกนำเสนอผ่านเทคโนโลยีผ่านอะไรทุกครั้งที่ทำ assignment เนี่ยเราจะถามย้อนกลับไปว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำหรือเปล่าเป็นโปรเจกต์ที่โดนหรือเปล่าแต่จุดหนึ่งที่เราเอื้ออย่างเช่นโปรเจกต์
ค่ะ อืม ค่ะ
vertical home vertical home นะเหมือนคอนโดมิเนียม theme hotel นะ third place ตึกสูงที่สุดในโลกเขาเลือก
ค่ะ
location ของเขาเอง เขาเลือกโปรแกรมของเขาเองถ้าเป็นที่อื่นเขาจะเขียนโจทย์มาเลยมีห้องนอนสามห้องห้องละสามสิบตารางเมตรมีห้องน้ำเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ อืม
คำถามก็คือว่าทำไมต้องสามสิบตารางเมตร
ทำไมต้องกำหนดกรอบอืม
เออทำไมต้องสามห้องนอน
ค่ะ
เด็กก็จะไม่ถูกคิด แต่ของเราเราโยนโจทย์ออกแบบบ้าน
อ่าเป็นภาพใหญ่ไปเลย
เป็นภาพใหญ่อยู่จะไปหา location ริมน้ำอยู่บน
โรงแรมบ้าน อืม
เขาติดถนนใหญ่อยู่ในเมืองนอกเมืองก็สิทธิของอยู่ก็ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ
ค่ะ
ชีวิตมีสิทธิ์เลือกอะแล้วทำไมต้องไปบังคับเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ในคณะเราเราจะไม่ใช้วิธีคุมถุงชนเลย
ค่ะ
นั่นก็คือสเกลใหญ่เล็กสิทธิของ you
ค่ะ
you ถนัดที่จะอยากทำของใหญ่ก็ทำดิ ครับ
ค่ะแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะต้องทำโปรเจกต์เนี่ยน้องๆก็บอกอื้อหือเครียดอะได้ทำโปรเจกต์อีกแล้วคือเราจะให้ทำโปรเจกต์ร่วมกันใช่ไหมคะแล้วไปทำปีปีสูงๆเลยหรือว่าเราเริ่มทำตั้งแต่ปีหนึ่งเลยคะอาจารย์
จริงๆ ปีหนึ่งจริงๆเด็กของเราที่นี่เป็นสถาบันเดียวที่เข้ามาปั๊บปีหนึ่งออกแบบได้เลยนะ
อืม
ออกแบบบ้านได้เลย
ค่ะอย่างนั้นเลยเหรอคะอาจารย์โทษเรามีโปรแกรมเหรอคะสำเร็จรูปอย่างนี้ป่ะคะ
ครับก็คือใช่ฮะ ครับจริงๆเราเรียนแบบว่าเราคิดว่า เลี้ยงลูกอะแบบปล่อยแบบฝรั่ง ลองผิดลองถูกไปดิก็เหมือนแบบเขาจะคลุกฝุ่นมั่งอะไรมั่งเนี่ยให้เขาล้มตรงตรงบ้านเรานี่แหละ
ค่ะ อืม
แต่เราทนุถนอมมากเกินไปกินยาวิตามินมากเกินไปอาหารถูกหลักมากเกินไปคือบางทีตัวเขาไม่มีภูมิ
ค่ะ เดี๋ยวไม่มีภูมิคุ้มกัน
พอมันออกโลกออกนอกโลกแล้วนอกบ้านเราแล้วเนี่ยมันไปไม่เป็นนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
บางทีจบโทยังต้องขอเงินแม่เลยอะซื้อรถซื้อบ้านนี่คือต้องแบบแม่ช่วยอยู่เลยอะ
อืม ค่ะ
ลูกฝรั่งนี่คือจบมัธยมนี่เขาเดินทางทั่วโลกนะแต่เราไม่เคยให้โอกาสเด็กเราเลยนะอุ้ยกลัวมันต้องมีใบเซ็นมันต้องนู่นต้องนี่คือกลัวไปหมดไง
อืม ค่ะ อืม
จริงๆเด็กมันทำอยู่แล้ว
ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่เขาก็ไปถึงไหนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะสอนเรื่องของพื้นฐานการออกแบบ
พื้นฐานออกแบบโดยที่
ให้กับเด็ก
เรามามองอย่างนี้เราไม่มองว่ามันต้อง เรียนทีละ step ไม่ใช่
อ๋อเหรอคะ
เราเรียนรวบรัดเลยคือเหมือน
ค่ะ
concept แบบชิงสุกก่อนห่าม
อืม
ก็คือไหนๆอยู่ใจร้อนอ่ะ
<laughs> ค่ะ
อยากเป็นสถาปนิกก็ออกแบบซะเลย
ออกแบบซะเลยตั้งแต่ปีหนึ่งเลยแล้ว
เออตั้งแต่ปีหนึ่งอันนี้งานปีหนึ่งนะ
แล้วปีสอง
นี่ปีหนึ่งก็คือเขาออกแบบแบบเออ
โอ้
เป็นอันนี้เขาเขาไปจับที่เกาะพะงันใช่เป็นเกาะรีสอร์ทก็คือมันืเป็นบ่อเกลือเก่าแล้วก็เขาก็เลยเอามาพัฒนาโดยที่พ่อเขาเป็นอบตเป็นนายกอบตเป็นในในในเหมืองอะไรเงี้ย
เป็นหมู่เป็นรีสอร์ทนะคะ อ ม อ่าก็คือ สร้างจากพื้นฐานที่ดินจริงๆ
ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะไป
ค่ะ
survey เลยแล้วก็วางแบบวางอาคารเลยจะขายให้ฝรั่งอันนี้เขาจะเป็นแบบคล้ายๆฝรั่งมาพักเป็นวิลล่าแล้วก็แชร์พื้นที่กันอะไรกันแต่อันนี้เป็นอีกงานหนึ่งอันนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
museum ของพวกการ์ตูนอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นพอเข้ามาปีหนึ่งปั๊บเนี่ยเราอนุญาตให้เขาคิดให้เขาฝันไปเลย
อืม ค่ะ โอ้โห
เสร็จแล้วพลาดตรงไหนนะครับ
ไอเดียกระเจิงมากค่ะ
เราก็เติมให้เขานะครับให้เขาแบบได้ได้รู้ว่าอ๋อที่เขาพลาดเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ อืม
มากกว่าที่จะให้เขาแบบเหมือนเหมือนเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยท่องกันโอ้ศัพท์เป็นร้อยเป็นพันแต่ถามว่าคุยได้ไหมคุยไม่ได้
สับโอ้ คุยไม่ได้นะคะ
เออเหมือนกันเลย
เอาให้มันได้ใช้ในชีวิตจริงได้
ใช่อันนี้ก็คือผิดถูกมั่งเราไม่ว่ากันอะ
ค่ะ
แล้วก็อัพขึ้นเฟซเลยนะ
จะได้เรียนรู้อืม
ปีหนึ่งนี่อัพขึ้นเฟซเลยแบบพ่อแม่เพื่อนมากดไลค์มั่งมาคอมเมนต์มาด่ามั่งเฮ้ยออกแบบได้ยังไงอันนี้เราปล่อยเลยนะเพราะจริงๆแล้วโครงการอย่างสี่บวกหนึ่งสำนึกรักบ้านเกิดเนี่ยเราจำลองวิถีความเป็นไทยใช้
มีผลงานเลย ค่ะ
concept แบบงานบุญ เวลาเราไปงานบุญบ้านนอกสังเกตเห็นป่ะ
อืม ค่ะ
มีใครสอนไหมมีใคร train ไหมมี certificate ไหม
เออ ไม่มีนะ
เออทำไมคนมากันเป็นร้อยเป็นพันมาทำตุงทำ
เออทำเป็น
ก่อเจดีย์ทรายคนนี้ทำไมเออ
โดยที่ไม่ต้องสอนเลยอืม
ซุ้มประตูเอาต้นกล้วยมาเอาไม้ไผ่มาสานใช่ไหมฮะทำกับข้าวอะไรโอ้ยทำไมบริหารจัดการได้ฝรั่งบอกไม่ได้นี่อยู่ต้องวางแผนสามเดือนนะถึงทำได้
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs> แต่จริงๆเราทำได้เออแถวภาคเหนือนะคะพอดีเราสองคนคนเหนือ
จริงๆนะงานบุญบ้านเรานะแถวแถวแถวบ้านเราแถวเหนือเงี้ย เออคนเหนือใช่ไหมอู้กับเมืองนะ
<laughs> อาจจะต้องแบบว่าขอยกตัวอย่างภาคเหนือสักนิดนึงนะคะค่ะ
ใช่ได้เออ
ก็ฝรั่งบอกว่าถ้าจะอยู่จะวางแผนงานใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย
เออ
สามเดือนแต่ของเราไม่ต้องเตรียมงาน
ไม่ต้องเขาต้องใช้ organizer นะค่าตัวแพงมากเลยจะต้องวาง lighting sound ใช่ไหมอาหาร food and beverage ใช่ไหมบัตรเข้าบัตรออกงานอะไรเงี้ยของเราไม่ต้อง
ค่ะ แต่ของเราไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องนะคะ
พอปอกปั๊บงานบุญปั๊บทุกคนระดมเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
และอย่างน้องๆเนี่ยนะคะสี่บวกหนึ่งสำนักลึกบ้านเกิดเนี่ยนะคะ
สี่ก็คือนักศึกษาปีสี่จริงๆแล้วมันมีสี่วิชานะตอนนี้กลายเป็นวิชาสี่บวกหนึ่งไปแล้วเด็กจะเรียกสี่บวกหนึ่งก็คือพี่ปีโตจะ train น้อง
อ๋อ ค่ะ
คือจริงๆแล้วภาษาสถาปัตย์เนี่ยเป็นภาษาที่ยากเวลาเราจะพูดแบบเด็กเข้ามาปีหนึ่งเขาจะเออเลยถามเออ
ค่ะ
circulation เป็นยังไง zoning ใช่ไหม
อืม
schematic เป็นยังไง facade elevation งงไปหมด
ค่ะ งงสิ
เอองงคือเข้ามาปั๊บ
ค่ะ อะไรเนี่ย
คือแค่แค่แค่คำตายละเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเหมือนพี่เลี้ยงน้องเนี่ยมันก็จะพูดได้คำสองคำนี่คือปัญหาอยู่แค่การสื่อสาร
ค่ะ อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกนะเด็กก็มีความรู้สึกรัก
ค่ะ
เด็กก็มีความรู้สึกมีความต้องการแต่เขาจะสื่อสารกันได้ง่ายระหว่างพี่กับน้องเพราะฉะนั้นเราก็เป็นพ่อแม่คอยมอนิเตอร์แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นลักษณะของงานบุญก็คือเป็นเหมือนจริงๆผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะ อืม ค่ะ
พอรุ่นโตขึ้นมาลูกหลานเข้ามาเขาก็จะไปคอยช่วยทำตุงทำนู่นทำนี่นั่นก็คือการผ่าน skill ภูมิปัญญาจากรุ่นต่อรุ่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงที่เราสานต่อตรงนี้สี่บวกหนึ่งสำนึกรักบ้านเกิดก็คือใช้ตัวพี่นี่แหละ มีประสบการณ์
ค่ะ
สี่ ปีละ อยู่เป็นผู้นำดูดิก่อนที่อยู่จะออกไปสู่โลกภายนอก
อ่า
จุดหนึ่งที่เด็กปี สี่ จะได้เรียนรู้ก็คือการเป็นผู้นำมันยากขนาดไหน
อืม
เพราะว่าต้องดูแลน้องเนี่ยจับปูใส่กระด้งเนี่ยยี่สิบคนเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายเลยนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาเขาออกไปไปฝึกงานไปสายกิจหรือไปทำงานออฟฟิศเขาจะได้รู้ว่าอ๋อ การเป็นผู้ตามเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง อันนี้ก็คือข้อหนึ่ง
อืม
แต่คำว่าสำนึกรักบ้านเกิดก็คือผมเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนของเรา
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะเรียนรู้พวก element art element เนี่ยจากฝรั่ง
ค่ะ
dot line pen composition แล้วก็ขึ้นมาเป็นฟอร์ม
เป็นธาตุทั้งหมดนะ
อ่าเป็นฝรั่งหมดเลย
ค่ะ
เวลาเราเรียน history ก็เรียนจากกรีกอียิปต์มา
อืม
เอ้า จริง ๆ รากฐานของไทยมีนะ จีนมีอินเดียมีนะ
อ่าไทยเราก็มีค่ะ
เราทิ้งหมดเลย อ่าเพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมบ้านเรามันเลยไม่ค่อยตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยเท่าไหร่อยู่ไม่ได้นอนต้องมาต่อครัว
อืม
ห้องนอนนอนแล้วร้อน
ค่ะ
คือทุกอย่างมันคิดแบบฝรั่งหมดเลยไง เป็นเมืองหนาว
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าโปรเจกต์ชิ้นแรกในชีวิตของเขากลับไปสู่รากเหง้าของความเป็นตัวตน นั่นก็คือความเป็นไทยนั่นเอง
อืม ค่ะ
ก็กลับไปบ้านเกิดไปนอนดิ อยู่นอนหมอนขิดมั่ง เฮ้ยเขากินข้าวยังไง ตื่นเช้าไปตักบาตรยังไง ตอนเย็นจะทำกับข้าวไปเก็บ
ค่ะ
ผลหมากรากไม้นะ เนี่ยข้างรั้วอย่างเงี้ยก็มาทำกินกัน อย่างน้อยเด็กที่เรียนของเราเนี่ยเกินกว่าครึ่งก็มาจากกรุงเทพเขาได้สัมผัสว่าชนบทไทยเป็นยังไง
ค่ะ
แล้ววิถีความเป็นไทยมันสะท้อนในงานสถาปัตยกรรมยังไง
อืม ค่ะ
ทำไมเขาไม่เขาเขาไม่มีโต๊ะนั่งกินข้าวอย่างนั้นเป็นนั่งแคร่หรือทำไมห้องนอนมันเป็นแค่มุ้งง่ายๆ
ค่ะ
แล้วเขาก็อยู่กันได้เป็นรุ่นต่อรุ่น ก่อนที่เขาจะ step ขึ้นไปกลายไปเป็น vertical home condominium กลายเป็นตึกสูงเนี่ยอย่างน้อยต้องเข้าใจรากเหง้าความเป็นตัวตนของเราก่อน
อืมพื้นฐานเข้าใจเบสิกก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร
พื้นฐาน ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของความเป็นอยู่ของคนไทยอย่างแท้จริงใช่ไหมคะอาจารย์คะแต่ทีนี้อย่างเมื่อสักครู่อาจารย์กลับไปที่ปีหนึ่งสักนิดนึงบอกว่า
ใช่ ใช่ครับ อืม ครับ
ออกแบบได้แน่นอนมีการโพสต์ขึ้นไปบนเว็บไซต์นะคะแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาด่าบ้างชมบ้างก็มีนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าก้าวขึ้นมาปีสองปีสามปีสี่เขาได้เรียนอะไรต่อไปคะอาจารย์เรียนไปหมดแล้วค่ะ
เว็บไซต์ อืม ก็คือปีหนึ่งก็เรียนบ้านเนาะ
ค่ะ
ปีสองก็คือเอาบ้านมาซ้อนชั้นเดี๋ยวนี้ก็คล้ายๆคอนโด แต่เราไม่เรียกคอนโด
อ๋อ
เรียกว่า vertical home mood บรรยากาศเหมือนบ้านนะ
ค่ะ
แต่ซ้อนชั้นคือที่มันแพงสมมติจะอยู่ในกรุงเทพอาจจะรวมกลุ่มกันอ่าพวกพิธีกรเจ็ดคนแปดคนสร้างบ้านแล้วต่อซ้อนชั้นกัน ก็เป็นเป็นนวัตกรรมทางการดีไซน์อีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ อืม
ถัดมาอันนี้เป็นเรื่อง logic ก็คือแบบเออเด็กได้เรียนรู้ real estate ไปด้วยนะ
ค่ะ
ไปหาราคาที่ดินมาขายเท่าไหร่ จะต้องขายกลุ่มเป้าหมายคนไหนมีเงินเดือนเท่าไหร่ผ่อนจ่ายเท่าไหร่ แล้วก่อนจะไปออกแบบ
ค่ะ
อันนี้คืออิงกับ logic ก่อน อันนี้จะคิดเป็นกลุ่ม แต่พอเริ่มดีไซน์งานใครงานมันละ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วพอตอนท้ายก็คือ up ขึ้น Facebook แล้วก็ดูจะมี interact คนจะสนใจอ่า location อยู่ที่ไหน บางทีจนผมดูตัวเองดูเนี่ยยังไม่รู้ เอ้ยงานเด็กหรืองาน professional อย่างเงี้ยจะค่อนข้างใกล้เคียงเลย
โอ้โฮ ค่ะ
โตขึ้นอีกหน่อยก็จะเรียนแบบ theme hotel ก็คือออกแบบ emotion สร้าง erotic หรือความเป็น เอ่อ emotion character ที่มันมี sequence เข้าไปมี mood มี lighting มีอะไรสวยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็โตขึ้นอีกหน่อยก็จะเป็นงาน Public อย่างเช่น Third Place Community Mall แล้วก็เริ่มเป็น
อืม
Office Building เป็นตึกสูงที่สุดในโลก และปีนี้เราก็จะมีอาเซียน
ค่ะ
Project
ใช
ก็คือเราจะบอกว่า
่
Capital ของอาเซียนอยู่ที่ตรงไหน
อาเซียนกำลังมาเลยค่ะ
ให้เขาเลือก เมื่อเขาเลือกเสร็จแล้วปั๊บให้เขาไปดีไซน์เลย เขาอาจจะมองที่กัวลาลัมเปอร์ก็ได้
ค่ะ
สิงคโปร์ก็ได้หรือจะไปที่ลาวหรือที่รังรังกูนนะครับ
อืม
หรือแบงคอกเอง
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้จะเป็น center ของอาเซียนขึ้นมาจะเป็นตึกสูง หรืออาจจะเป็นตึก conventional ใหญ่ๆ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์ค
ค่ะ
เราจะนึกถึงแบบเหมือนโอเปร่าเฮาส์เราจะนึกถึงเหมือนตึกเซียตึกสเตททาวเวอร์หรือตึกในเซี่ยงไฮ้อะไรต่างๆ
อืม
พวกนี้ หรือปิโตนัสอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม นะคะ ก็ให้เด็กๆ ลองเชื่อมโยงกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือเรื่องของเอ
ครับ ใช่
อี ซีทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึง
ครับ
เอ อี ซี เราก็เชื่อมต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะอาจารย์คะว่าอย่างที่อาจารย์พูดตั้งแต่ช่วงแรกที่แล้วว่าเรื่อง
ครับ
เอ อี ซี เป็นโอกาส
อืม
แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันจะมีผลกระทบนะ
อืม
มันจะมีตัวของสถาปนิกหรือว่านักออกแบบจากต่างชาติบริษัทยักษ์ใหญ่
อืม
ที่จะเข้ามาสู่บ้านเราด้วย มันจะมากระทบกับสถาปนิกในบ้านเรา
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าจำนวนนี้จริงๆก็อาจจะยังเป็นปริมาณที่ยังไม่มากใช่ไหมคะสำหรับจำนวนของสถาปนิกไทยเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
จริงๆเราก็หลักหมื่นเนาะ
ค่ะ
จริงๆนอกระบบอีกก็เยอะนะ ผมนี่ก็นอกระบบแล้วนะ
อืม
เพราะว่าแบบใบอนุญาตต่อมั่งไม่ต่อมั่งอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
คือเราไม่ค่อยได้ออกแบบนะ
<laughs> ค่ะ
เราไปกังวลนะบ้านเรากังวลมากเกินไปนะ เรื่องของใบประกอบวิชาชีพ
อืม
ลองดูที่เราสงวนอาชีพเราเนี่ย พวกช่างตัดผมมั่งนะชาวนาคนขับ่
ใช
สามล้อ แต่เราไม่เคยสงวนแบบ
ค่ะ
Executive นะ กินเงินเดือนเป็นล้านเนี่ย ใช่ป่ะ จี เอ็ม อ่ะ General Manager โรงแรมเนี่ย
ค่ะ
เท่าไหร่ล่ะ เงินเดือนก็หลักหลักแสนใกล้ล้านนะ
หลักแสนอัพ อืม
เออ บางคนดีๆ นี่คือ หรือพวกดีไซเนอร์เขาอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว ตึกสูงดูในสุขุมวิทนี่
ค่ะ
ผมไปทำรายการทีวีสัมภาษณ์ทีไรก็ฝรั่งออกแบบทั้งนั้นแหละ
อืม
แต่จริง ๆ แล้วคนที่เซ็นต่างหากเป็นคนไทย แล้วก็ยื่นขออนุญาต
ค่ะ
มันก็อาศัยคนเซ็น แต่ถามว่าการวาง concept วาง strategic วางดีไซน์หลักๆ core หลัก ๆ มันไม่ได้ถูกจำกัดนะ เพราะฉะนั้นกันก็ไม่มีประโยชน์
อืม ค่ะ
มาอยู่แล้วนะฮะแต่แทนที่จะเป็นการป้องกันทำไมเราไม่เปิดรับล่ะ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือเปิดรับไปเลย พัฒนาศักยภาพของคนเราให้ได้มาตรฐาน แล้วเราจะกลัวอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ มากกว่าที่จะกันคนอื่นเขา เพราะมันกันไม่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะ เรากันแบบเหมือนใช้กำแพงอะไปกั้นอะแต่มันมาแบบดิจิตอลทะลุทะลวงเข้ามาเลยอะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ไอ้ที่เราสร้างกำแพงกัน ยังไงคลื่นมันก็ทะลุกำแพงเข้ามาอยู่แล้วล่ะ
คือเดิมมันก็มีอยู่แล้วแหละ
เดิมมีอยู่แล้ว
นะคะ
เหมือนผมไปเมืองนอกเงี้ย ผมไปทำงานผมก็ไม่เคยเซ็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนทำเอเชียนเกมนี่หกพันล้านนะ
ค่ะ
หลังคาถล่มผมก็ไม่ได้เซ็นนะ คือคือคือเราเป็นที่ปรึกษาไงเราวางคอนเซปต์ใช่ป่ะเขาไม่ได้จำกัดไง
<chuckles> ค่ะ อืม
แต่ไปจำกัดคนที่จะเคลียร์แบบนะเขียนแบบแล้วก็เซ็นตรงนั้น
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ
แต่ว่าโอกาสของอาชีพนี้ในอาเซียนเองใน เอ ซี เองไทยเราก็คือยังคงมีจุดเด่นอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถ้าผมเทียบกับที่อื่นๆเนาะศักยภาพถ้าเกิดมองอย่างตรงไปตรงมานะ อย่าง ฮ่องกงเองสิงคโปร์เองเนี่ยคือกลุ่มนี้จะเป็น Executive on top เลยพวกนี้ก็คือจะเป็นแบบนายทุนเนาะนักบริหารชั้นนำคุยกับลูกค้าระดับ
นักบริหารอืม
ซี พี คุยกับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
รองลงมาก็อาจจะเป็นพวก Supervise นะครับก็คือเป็นแบบ
อืม
Chief Architect หรือ Head Senior ไทยเหมาะ
อืมระดับ
นะครับ
positioning นี้
positioning นี้นะครับไทยเหมาะพอมาเป็น
ค่ะ
Supervise ก็อาจจะเป็นพวกมาเลเป็นอะไรพวกนี้หรือต่ำระดับเป็นพวก
ค่ะ
Operation ก็คือเขียนแบบเคลียร์แบบ Detail Design เนี่ยอาจจะเป็นฟิลิปปินส์เป็นอินโด พวกนี้ก็จะเหมาะนะครับมาเลก็อาจจะเหมาะนะครับแต่คนที่ยังไม่มีศักยภาพเลยอาจจะเป็นอันนี้ก็ของผู้ตามตรงเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อย่างพม่าเองลาวนะครับเวียดนามแล้วก็เขมรพวกนี้ก็ยังอ่อนอยู่ใน part นี้ซึ่งจริงๆแล้วผมก็มองว่าดีที่สุดก็คือช่วยสนับสนุนดึงเขาขึ้นเพื่อให้ standardize มากขึ้นเมื่อเรารวมกลุ่มกันขึ้นเนี่ยเราอาจจะไปรุกต่างชาติก็ได้ใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ ค่ะ
balancing เราได้ management มาจากสิงคโปร์มา โดยที่เขาอาจจะเป็นคนขายงานในขณะที่งานดีไซน์ดีๆอยู่ในมือของเราอยู่แล้วล่ะ
อืม
ลองไปถามดูดิคนที่เป็นออกแบบในสิงคโปร์สวยๆทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
สถาปนิกไทยทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
คนไทย
ภูมิใจภูมิใจ
ครับคนไทยทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
คือคนไทยเนี่ยมันมี sense ของ ของความเป็น emotion นะ
ค่ะ
sense มีมี
คือเราเป็นเรื่องของอารมณ์ตั้งแต่
มันอ่อนหวานอารมณ์อย่างนี้นะเออ
เราเรามีเอกลักษณ์ไทย
เรามีเอกลักษณ์ไทยใช่
มาตั้งแต่เกิดถูกบ่มเพาะมาเป็นแบบนี้
แล้ววิธีคิดเราเราไม่ยึดติดเราไม่ยึดติดกับภาพว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเรามาได้ทุกรูปแบบไงเพราะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลองสังเกตแบบพวกต่างชาติมาบ้านเราอะเรา welcome หมดนะยิ่งแบบเมืองท่องเที่ยวอย่างเชียงรายเชียงใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมเห็นฝรั่งนี่เรื่องธรรมดามากใช่ไหมพูดได้ไม่ได้ก็ยิ้มไปก่อน
ค่ะ ใช่ใช่ <chuckles> ยิ้มไว้ก่อน
yes เออโอเคอะไรก็ว่าไปใช่ไหมบอกทางก็ยังพยายามจะช่วยอย่างเงี้ยลองไปที่อื่นเนี่ยเขาไม่มีไอ้
<chuckles> ค่ะ อืม
hospitality อย่างนี้นะ
ค่ะ
เขาจะค่อนข้างบล็อกตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเข้าได้กับทุกชนชาติแต่เราอ่อนเรื่องเดียวเรื่อง
อืม
management
อืม
หรือเรื่อง implement งานให้สำเร็จ
ค่ะก็ต้องปรับตัว
เรา บ้านเราพูดเยอะ
อืม
อู้ขี้คุยนะบ้านเราอะเออแต่ไม่เป็น
นะคะอย่างที่บอกว่าจินตนาการเราเยอะนะคะ
เยอะแต่
นะก็อาจจะทำให้มีข้อเสียข้อที่อาจจะต้องปรับปรุงเตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของสายอาชีพนี้ต่อไปในอนาคตนะคะอาจารย์แต่ว่าอยากจะให้อาจารย์เถินฝากไปถึงน้องๆนะคะหรือว่าเด็กๆที่
อ่าใช่ ใช่ครับ โอ้นี่ช่วงสุดท้ายแล้วเนี่ย
กำลังจะ ถูกต้องค่ะอาจารย์ครับ
โอ้โหมาแป๊บเดียวเองนะ
มาแป๊บเดียวเวลานี่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงอย่างรวดเร็วนะคะอาจารย์
เออเวลาหมดนะ เหรอโอ้ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยแสดงว่าน้องเกมเก่งมากเลยนะเนี่ย
<chuckles> ใช่ค่ะเด็กๆก็บอกว่า อยากจะฟังต่อเออเด็กๆอยากจะฟังต่อแต่ให้อาจารย์ปิดท้ายสักนิดนึงว่าอยากจะเรียนคณะสถาปัตย์เนี่ยนะคะโอกาสความมั่นคงของอาชีพนี้
เอ อครับ ครับ
มีรอน้องๆอยู่อย่างไรบ้างค่ะ
ครับก็ในสายอาชีพของสถาปัตย์นะครับจริงๆแล้วไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยในยุคเก่าเราอาจจะติดกรอบว่าต้องเป็นคนวาดเก่ง
ค่ะ อืม
เราเสียโอกาสของการเป็นสถาปนิกดังๆหลายท่านไปสาเหตุเพราะว่าสอบไม่ผ่านด้วยการสเก็ตมือหรือด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ไม่เก่งแต่จริงๆแล้วมาแตะตัวครับถ้าเกิดหัวใจเรารักที่จะออกแบบจริงๆสถาบันของของเราเองเนี่ยรังสิตเองได้ชื่อว่าเราไม่ได้ผลิตสถาปนิกนะฮะ แต่เราผลิตคนที่รักงานออกแบบสถาปัตยกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันจะครอบคลุมทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเรารักที่จะทำกับสิ่งที่เราทำที่เหลือเนี่ยทุกอย่างก็จะสามารถที่จะ implement ได้
อืมนะคะวันนี้ก็เรียกว่าคำว่าพรสวรรค์เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นข้อจำกัดสำหรับน้องๆ
อืม ครับ
ที่อยากจะเรียนมาในสายนี้นะคะอยากจะออกแบบสถาปัตยกรรมดีๆนะคะให้กับประเทศไทยให้กับทั่วโลกได้มองเห็นในศักยภาพของนักออกแบบไทย
อืม ครับผม ครับ
น้องๆเพียงแค่มีความตั้งใจ
อืม
มีใจรักนะคะแล้วก็มีพรแสวงอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าสามารถจะฝึกกันได้ไม่ต้องไปเกรงกลัวนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็ต้องมีการปรับตัวนอกจากเรื่องของการที่เรามีดีไซน์มีครีเอทีฟแล้ว
ครับ
เราก็ต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการหรือว่าการ management เนี่ยให้ดีขึ้นไปกว่านี้ด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เถินมากๆเลยนะคะเวลาจำกัดจริงๆ
ใช่ครับ <coughs> ครับผม ครับ
เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเราจะเจาะลึกกันมากกว่านี้
อ่า
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพักกันครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเรายังมีข่าวสารในช่วงสุดท้ายมาฝากคุณผู้ชมค่ะไปพักกันแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ